ค่ะ ชื่อโอบค่ะ นิชาสมิทธิปรีชาวงศ์ค่ะ
ค่ะ ชื่อนิ้งค่ะ สลินทิพย์สุขเจริญไกรศรีค่ะ
มีใบตองอีกคนนึงค่ะ ใบตองมอนชูค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเริ่มแรกเลยมาจากความชอบส่วนตัวของโอบก่อนค่ะ พอดีเป็นคนชอบสะพายกระเป๋าเป้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาจะหาเป้ที่ถูกใจก็จะค่อนข้างยากนิดนึง จะเป็นแบรนด์เมืองนอก ก็เลยกลับมามองที่ตลาดเมืองไทยว่าทำไมยังไม่มีคนทำเนาะ เราก็มองเห็นถึงโอกาสชวนเพื่อนๆที่สนิทมาทำด้วยกันค่ะ
สิ่งที่อบชวนมาทำนี่คือมองดูแล้วว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำแบบที่อบชวน ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอยากลองทำด้วยค่ะ คือความยากของการทำแบรนด์กระเป๋านี่ก็คือเริ่มตั้งแต่การออกแบบเลยอะค่ะที่ยาก ซึ่งกว่าจะมาเป็นกระเป๋ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาหลายแบบมากค่ะ
คือเริ่มแรกคือเราเลือกไว้แล้วค่ะว่าจุดเด่นวัสดุหลักของแบรนด์นี้คือต้องเป็นผ้าร่ม แล้วเราก็ค่อยเริ่ม research ทางอินเทอร์เน็ตก่อนว่าในตลาดเมืองไทยมีผ้าร่มแบบไหนบ้าง
ก็คือจะช่วยกันดีไซน์อะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นใบตองที่วาดรูปออกมาก่อนค่ะ แล้วทีนี้เราสองคนก็มาคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยแบบนี้ดีหรือเปล่า แบบจะเปลี่ยนตรงไหนไหมอะไรเงี้ย กว่าจะได้มาแบบที่ถูกใจ3ใบแรกก็คือแดงเหลืองน้ำเงินจะเป็น3สีที่ออกมาล็อตแรกสุดเลยอะค่ะ ก็นานเหมือนกันกว่าจะได้3สีที่ถูกใจอันเนี้ยค่ะ
ส่วนตัวแล้วคิดว่าความโดดเด่นของ Troopers คือรูปทรงของกระเป๋าแล้วก็สีสันที่สดใสอะค่ะ กระเป๋าทุกใบของร้านเราคือจะเล่นสีสันเช่น ข้างในกับด้านนอกจะเป็นสีที่ตัดกันเพื่อสร้างความแตกต่างอะค่ะ สีแดงก็จะเป็นข้างในสีน้ำเงิน ส่วนสีเขียวข้างในก็จะเป็นสีม่วงอะค่ะ ส่วนดีไซน์ของตัวกระเป๋าก็จะเป็นอารมณ์แบบโอ s กูสามารถจุของได้เยอะมากแม้แบบใบจะแบบเล็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของกระเป๋า Troopers นะคะ คือเป็นผ้าร่มกันน้ำค่ะ เหมาะสำหรับทุกฤดูเลย ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนหรือสถานที่ไหนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าของข้างในจะเปียกค่ะ
หัวใจหลักที่ทำให้ Trooper มาถึงทุกวันนี้ได้นะคะ คือการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้งความคิดเห็นแล้วก็ feedback จากลูกค้าเพื่อนำมาพัฒนาในรุ่นต่อๆไปอะค่ะ
เราก็เลยทำเป็นรุ่นที่2ขึ้นมาที่เป็นใบใหญ่ขึ้น สามารถจุของได้เยอะขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือตอบโจทย์สำหรับนักเดินทางทั้งหลายค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทริปเชียงใหม่ 4 วัน 3 คืน Trooper Big Tank ใบนี้จะสามารถจุอะไรได้บ้างค่ะ นี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วยังไม่พอแค่นั้นกระเป๋าใบนี้สามารถเปิดทางด้านล่างได้นะคะ เป็น อย่างนี้ เราก็จะสามารถหยิบของได้ง่ายขึ้น
ค่ะ วันนี้เราจะไปทริปสั้นๆ ใกล้ๆ กรุงเทพที่พัทยา 2 วัน 1 คืนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Trooper สามารถจุของได้เยอะแค่ไหนกัน ค่ะ ชุดนอน ชุดสำหรับพรุ่งนี้ สำหรับช่องเล็กๆ ในกระเป๋าก็สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ได้เลยค่ะ สำหรับช่องด้านหน้าที่ยังเหลืออยู่ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือลงไปได้ค่ะ
สามารถติดตาม Troopers ได้ใน Instagram หรือ Facebook ได้ที่ troopers_official ค่ะ หรือ Line มาเลยก็ได้ค่ะ troopers_official ค่ะ